ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยในวันนี้นะคะดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญค่ะขอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะคุณผู้ฟังคะในขณะนี้นะคะวันนี้เราก็ได้อยู่กับแขกรับเชิญผู้ทรงเกียรติของเรานะคะผู้ที่ช่วยปกป้องอธิปไตยแล้วก็สร้างวีรกรรมเอาไว้เพื่อประเทศชาติของเรานะคะ นั่นก็คือพันโทอุเทนแก้ววิเชียรค่ะซึ่งท่านเป็นทหารผ่านศึกนะคะที่รอดชีวิตมาจากอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสซึ่งในขณะนี้ค่ะพันโทอุเทนก็ได้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพันโทอุเทนแก้ววิเชียรพุทธครับ
ค่ะผู้พันคะขอเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นด้วยการที่ปฏิบัติภารกิจในหน้าที่ที่เป็นทหารนะคะว่าเริ่มต้นจุดเริ่มต้นจากการที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นทหารเนี่ยเริ่มจากการที่เป็นทหารเกณฑ์หรือว่าสมัครมาเองคะ
จุดเริ่มต้นคือผมเป็นพลทหารร้องขอครับร้องขอทบ1ที่จังหวัดอุดรครับ
ค่ะ
แล้วก็ พอครบ1 ปีก็ไปสอบนักเรียน10เป็นนักเรียนใน10รุ่นที่ 5/44 เรียน นักเรียน12 ปีแล้วก็ได้มาบรรจุที่ร29 พัน2กองพลทหารราบที่9จังหวัดกาญจนบุรีครับ
อืมค่ะแล้วเรื่องราวเป็นมายังไงบ้างคะหลังจากที่บรรจุที่กาญจนบุรีแล้วต้องไปปฏิบัติภารกิจที่ไหนบ้างคะ
ภารกิจแรกที่ปี48ก็ขึ้นชกลร29ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับและหลังจากนั้นก็ปี49ชก ยะลา12บันนังสตากงปีนัง แล้วก็ปี50ชก34ที่อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ชก36นราธิวาส ที่อำเภอตากใบส่วนชกอยู่ที่ อำเภอสุไหงโกลกครับ
ค่ะแล้วภารกิจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมีอะไรบ้างคะ
ภารกิจมอบหมายก็ได้เป็นลาดตระเวนเฝ้าตรวจแล้วก็รักษาความปลอดภัยหมู่บ้านสวพ พระสงฆ์สวพครูรพชาวบ้าน ที่ได้รับภารกิจแล้วในแต่ละวันครับ
ค่ะแล้วในช่วงนั้นนี่มีสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างคะปกติหรือว่ายังมีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้น
ก็มีเหตุรุนแรง ก็มีบ้างครับแต่ว่าเราก็ต้องเฝ้าระวังอยู่ทุกวันครับ
แล้วระหว่างที่ปฏิบัติภารกิจในตอนนั้นในใจเรารู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกก็ภูมิใจนะครับไม่ได้นึกกลัวอะไร
อืมแล้วเรื่องราวในชีวิตค่ะหลังจากที่ได้ลงไปปฏิบัติภารกิจณอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสมีเรื่องราวที่พลิกผันที่เกิดขึ้นกับชีวิตอะไรบ้างคะ
แผนก็วันที่ 24 เมษายน 2555 ครับ ก็โดนระเบิดที่บ้านตาบา ตำบลเจ้เหอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสครับ ก็โดนระเบิดขาขาดแล้วก็เสียไตหนึ่งข้างไตซ้ายแล้วก็แขนซ้ายหักผิดรูปครับ
แล้วตอนนี้คือไตกับแขนนี่ยังใช้การได้ไหมคะหรือว่าไตก็คือเหลือแค่ข้างเดียวแล้วแขนนะคะ
เหลือไตข้างเดียวครับ ครับ แขนซ้ายหักผิดรูปแต่ก็ยังใช้การได้ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ยังมีแขนใช้การได้อยู่นะคะเพียงแต่ว่าขาซ้ายก็คือไม่สามารถที่จะต่อได้เลย
ครับ ไม่ได้ครับต้องใส่ขาเทียมเดินครับ
แล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นก็ต้องกลับมาอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะพักฟื้น
รักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า 9 เดือนครับ
9 เดือน
ครับหลังจากนั้นก็ได้ปลดพิการมาอยู่ที่บ้านครับมาอยู่ในบ้านพักหน่วยทหารประมาณ1 ปีแล้วก็ได้มาซื้อที่ปลูกบ้านอยู่ข้างนอกในบริเวณแถวๆค่ายลาดย่านี่แหละครับ
ก็คือพื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัด
พื้นเพเดิมผมเป็นคนจังหวัดอุดรธานีครับ
แล้วก็มารับราชการตอนแรกเนี่ยมาเข้าหน่วยที่กาญจนบุรีก็เลยมีบ้านที่กาญจนบุรี
ก็หลังจากที่ปลดพิการมาแล้วก็พอได้เงินเยียวยามาแล้วก็มาหาซื้อที่แล้วก็ วางแผนปักหลักฐานอยู่ที่นี่ครับเพราะว่าแม่บ้านเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีครับ
แต่ว่าก่อนที่จะไปลงใต้นี่ก็คือมีหลักมีฐานอยู่ที่กาญจนบุรีก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหมคะ
ก็อยู่บ้านพักข้าราชการครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้หลังจากที่พักรักษาตัวเรียบร้อยแล้วชีวิตมีเปลี่ยนไปอะไรบ้างคะ
ก็จากคนที่ทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวแต่ตอนนี้ก็ทำได้แต่ช้าหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับ
เก่งมากเลยนะคะ แล้วใน 2-3 วันก่อนเนี่ยค่ะได้ทราบว่ามีเรื่องราวที่น่าประทับใจเกิดขึ้นในชีวิตลองเล่าสิคะว่าเกิดอะไรขึ้น
อ๋อผมได้เข้าไปคอมเมนต์ตอนที่ท่านผบ.สส.ไปเยี่ยมทหารผ่านศึกที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกผมก็ได้คอมเมนต์ว่า ไม่เห็นมีใครมาเยี่ยมผมเลยเลยวันนี้ก็พอคอมเมนต์ไปปุ๊บก็มีคนมาเยี่ยมผมที่บ้านเลยครับ
ค่ะเป็นใครไปเยี่ยมคะ
ครับ ผบ.หน่วยทหารพัฒนาที่11ที่ทองผาภูมิครับเป็นตัวแทนของท่านผบ.สส.ครับ
ค่ะแล้วเขาได้นำอะไรไปมอบให้บ้างคะ
ก็ มีกระเช้ามีซองกำลังใจแล้วก็ท่านได้ดำริมาจะให้มาให้กำลังคนมาช่วยสร้างเล้าไก่แล้วเพราะผมที่บ้านผมทำไก่ไข่อยู่ครับผมเลี้ยงไก่ไข่ แล้วก็ท่านจะมา สร้างเล้าไก่ ให้ใหม่
ค่ะก็คือท่านพันเอกชุมพรไผ่นาคนะคะผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่11สำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการฐานพัฒนานะคะที่ได้รับมอบหมายจากท่านพลเอกทรงวิทย์ดุลภักดีผู้บัญชาการฐานสูงสุดที่ให้ไปประสานงานนะคะเยี่ยมให้กำลังใจ
ถูกต้องครับ ครับ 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 ครับ
แล้วก็ต่อจากนี้ก็จะให้ความช่วยเหลือนะคะในสิ่งที่ผู้พันต้องการ
ครับ ครับ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจดีใจที่เล็งเห็นทหารชั้นผู้น้อย อยู่ห่างไกลครับก็ขอบคุณจากใจครับ
ก็เรียกว่าได้รับกำลังใจพลังใจก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีความรู้สึกเสียดายไหมคะที่เราไม่น่าที่จะลงไปเลยแล้วทำให้เราเกิดอุบัติเหตุนี่มีความรู้สึกยังไงคะตอนนี้
ครับไม่เสียดายไม่เสียใจ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
ถึงจะ เราถึงจะพิการไม่เหมือนเดิมแต่ก็ไปได้ครับแต่ช้าหน่อย ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนหรือว่าพี่น้องทหารทั้งหลายที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ตลอดทั่วประเทศตอนนี้ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ให้มีพลังใจพลังกายที่แข็งแรงครับ
แล้วอยากฝากอะไรถึงท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดคะ
ก็กราบขอบพระคุณจากใจครับ
ค่ะเชื่อแน่ว่าท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็จะได้รับฟังความรู้สึกนี้นะคะจากผู้พันนะคะแล้วเราก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้ผู้พันเนี่ยมีชีวิตอยู่อย่างแข็งแกร่งมั่นคงแข็งแรงแล้วก็มีกำลังใจที่ดีอย่างนี้ตลอดไปเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะพันโทอุเทนแก้ววิเชียรนะคะทหารกล้านะคะที่ได้เสียสละขาซ้ายเพื่อปกป้องอธิปไตยให้กับประเทศชาตินะคะท่านถือว่าเป็นผู้มีบุญคุณต่อประเทศไทยนะคะค่ะสำหรับในวันนี้นะคะขอขอบคุณค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
และเรื่องราวของพันโทอุเทนนะคะที่แม้จะสูญเสียขาซ้ายจากการปฏิบัติหน้าที่แต่ก็ยังคงมีอุดมการณ์ความรักและความภาคภูมิใจในการเป็นทหารอาชีพอยู่เสมอค่ะและยังมีกำลังใจเดินหน้าต่อไปด้วยขาเพียงข้างเดียวที่แข็งแกร่งแล้วก็มั่นคงอย่างสง่างาม พวกเราทุกคนนะคะจึงขอสดุดีวีรกรรมของท่านและทหารผ่านศึกทุกนายค่ะที่มีพระคุณสละความสุขส่วนตัวเพื่อให้ชาวไทยอาศัยอยู่ได้อย่างสงบสุขร่มเย็นตราบจนกระทั่งทุกวันนี้ค่ะและในวันนี้นะคะดิฉันก็จะขอเสนอเรื่องราวค่ะภารกิจของผู้ช่วยทูตทหารไทยในต่างแดนเพิ่มเติมนะคะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีเรื่องสำคัญอะไรบ้างที่ผู้ช่วยทูตทหารไทยของเรานะคะได้ปฏิบัติภารกิจอยู่ในทั่วโลกค่ะ โดยเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2567 ค่ะพันเอกนพดล อัตนันท์ผู้ช่วยทูตทหารไทยฝ่ายทหารบกประจำกรุงโซลนะคะได้พบกับนายออสการ์จุงรองผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและพัฒนาอาวุธและเทคโนโลยีป้องกันประเทศบริษัทฮันวาอินดัสทรีและแอโรสเปซนะคะเพื่อหารือถึงแนวทางความร่วมมืออุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยกับเกาหลี โดยในการพบปะครั้งนี้นะคะได้พูดถึงแนวทางความเป็นไปได้ที่จะดำเนินการวิจัยร่วมหรือว่าการถ่ายโอนเทคโนโลยีรถหุ้มเกราะลำเลียงพลขนาดกลางนะคะซึ่งเป็นของเกาหลีใต้ผลิตแล้วก็พัฒนาทั้งหมดด้วยตนเองค่ะ ซึ่งจะวางแผนที่จะให้แก่ประเทศไทยหากทางกระทรวงกลาโหมหรือว่าบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยมีความสนใจค่ะและเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2567 นาวาเอกธรรมรัตน์เทียบเทียม ผู้ช่วยทูตทหารไทยฝ่ายทหารเรือประจำสิงคโปร์และรักษาการผู้ช่วยทูตทหารไทยประจำสิงคโปร์ นาวาอากาศเอกเอกมลชวลิกุล ผู้ช่วยทูตทหารไทยฝ่ายทหารอากาศ พันเอกมงคลทัพชัย ผู้ช่วยทูตทหารไทยฝ่ายทหารบก และนาวาโทอานัทแยมสร้อยทอง รองผู้ช่วยทูตทหารไทยฝ่ายทหารอากาศ พร้อมด้วยภริยา ได้จัดงานเลี้ยงรับรอง เนื่องในวันกองทัพไทยประจำปีงบประมาณ 2567 ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสิงคโปร์ ทั้งนี้นะคะเพื่อที่จะระลึกถึงความกล้าหาญและวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช รวมทั้งวีรชนผู้กล้าตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน และภารกิจของกองทัพไทยในการปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของประเทศ โดยมีนางชลธี จันทรัชกูล อุปทูตณสิงคโปร์เป็นประธานในพิธีค่ะ แล้วก็มีพลตรีเดวิดเนียว ผู้บัญชาการทหารบกสิงคโปร์เป็นแขกเกียรติยศ เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 พันเอกกรวรานนท์กลั่นพรหมสุวรรณ ผู้ช่วยทูตทหารไทยฝ่ายทหารบกประจำกรุงพนมเปญ และรักษาการผู้ช่วยทูตทหารไทยประจำกรุงพนมเปญร่วมประชุมเตรียมการสำหรับการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC ไทยกัมพูชาครั้งที่ 16 ทาง VTC ค่ะ กับกรมกิจการชายแดนทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยให้ข้อเสนอแนะถึงการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ทับซ้อนที่ยังไม่มีความคืบหน้ามาอย่างยาวนาน โดยอาศัยการเปลี่ยนแปลงผู้นำกัมพูชาในยุคปัจจุบันที่ให้ความสำคัญในการกำจัดทุ่นระเบิดมากขึ้น รวมถึงความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งรัฐบาลทั้งสองประเทศในปัจจุบัน และต่อมาเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 พันเอกกรวรานนท์กลั่นพรหมสุวรรณพร้อมด้วยคุณธัญธรกลั่นพรหมสุวรรณภริยานะคะ ได้ร่วมบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภค ให้กับนักโทษคนไทยในเรือนจำจังหวัดบันเตียเมียเจย ได้แก่ของใช้ส่วนตัวและยารักษาโรคของทานเล่นนะคะ โดยจะร่วมกับสถานทูตไทยนำไปมอบให้กับนักโทษคนไทยต่อไปค่ะ และเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ นาวาอากาศเอกนิรุตรัตนจันยา ผู้ช่วยทูตทหารไทยฝ่ายทหารอากาศประจำกรุงมะนิลา และรักษาการผู้ช่วยทูตทหารไทยประจำกรุงมะนิลา ได้อำนวยความสะดวกการลงจอดเติมน้ำมันเชื้อเพลิงของเที่ยวบินขากลับ 430 พร้อมทั้งเตรียมอาหารและเครื่องดื่มบริการนักบิน และเจ้าหน้าที่ประจำเครื่องบินก่อนเดินทางต่อไปยังกองบิน 6 กรุงเทพมหานคร กลับโดยสวัสดิภาพอย่างปลอดภัยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเพียงภารกิจบางส่วนของผู้ช่วยทูตทหารไทยในต่างแดน ที่มีบทบาทสำคัญในการเชื่อมสัมพันธไมตรี สร้างความเข้าใจอันดี อีกทั้งยังคอยให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนภารกิจของกองทัพไทย รวมถึงส่งน้ำใจให้กับคนไทยที่ยากลำบากในต่างแดนอีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวนะคะ ที่ดิฉันได้นำมาเสนอในรายการเพื่อสังคมไทยในวันนี้ค่ะรายการเพื่อสังคมไทยก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญค่ะ ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
เตรียมใจฟูได้เลย ปลายเดือนเมษายนนี้ สำนักงานกปรชวนน้องๆเยาวชนอายุ 18-25 ปี มาเรียนรู้แนวพระราชดำริ กับโครงการ ค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ RDPB Camp รุ่นที่ 14 ในธีม เยาวชนสานรักพิทักษ์สิ่งแวดล้อมโอบอ้อมสังคมยั่งยืน ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาร่วมลงมือปฏิบัติจริง กับฐานเรียนรู้ที่ได้ทั้งสาระความรู้ ความสนุกสนานไปพร้อมกัน ติดตามรายละเอียดได้ที่ www.rdpb.go.th หรือที่ Facebook Fanpage สำนักงานกปรและค่ายเยาวชน RDPB Camp เร็วๆนี้แน่นอน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ทรงอ้อมกอด รักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรารักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ขอสืบสานรักษาและต่อยอดส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรารักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทย ให้ประชาชน ปฐมบทประวัติศาสตร์ความเป็นชาติสร้างด้วยเลือดเนื้อโลหิตหลังฝังเรื่องไว้คือบรรพบุรุษ ผู้ห่วงแหนแผ่นดินไทยด้วยหัวใจ พลีเลือดเนื้อพร้อมใจกายเพื่อปัตภี พระนเรศวรวีรกษัตริย์ขัตติยราชกอบกู้ชาติเสียเลือดหลังรินไว้เพื่อพื้นดินไทย สถิตไว้ ที่กลางใจใต้ร่มบารมีเกียรติยศนี้จะรึกไว้ไปชั่วกาล เสียงเกือกมา ชาศึก ยังกึกก้อง ขวบขนองฝ่าพ้องภัยรีที่หา พระเจ้าตากสินสร้างวีรกรรม คือตำนานแม้นวิญญาณยังคงไว้คุ้มครองไทย กองทัพไทยรวมพลีใจพักรักษาชาติพิทักษ์ราชจักรีวงศ์ดำรงไว้ตราบแม้นชีพดับ ลับเลือนหายเมื่อลายไปจากเธอทูลไว้ ให้ไตรรงค์อยู่คู่ไทยคงนิรันดร์ เสียงเกือกมา ชาศึก ยังกึกก้อง ขวบขนองฝ่าพ้องภัยรีที่หาย พระเจ้าตากสินสร้างวีรกรรม คือตำนานแม้นวิญญาณยังคงไว้คุ้มครองไทย กองทัพไทยรวมพลีใจพักรักษาชาติพิทักษ์ราชจักรีวงศ์ดำรงไว้ตราบแม้นชีพดับ ลับเลือนหา ยเมื่อลายไปจากเธอทวนไว้ ให้ไตรรงค์อยู่คู่ไทยคงนิรันดร์ ให้ไตรรงค์อยู่คู่ไทย คง นิรันดร์
ถวายบังคมจอมราชา พระ องค์ยาเถิดฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ในฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเธอไทยพระผู้ในถวายใจ สดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระ องค์ยาเถิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ในฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเธอไทยพระผู้ในถวายใจ สดุดี